วันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เป็นข่าวที่แฟนๆ ของซุงศตาวิน อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังแฟนหนุ่มของซ้อการ์ดต้องตกอกตกใจค่ะ หลังจากที่เจ้าตัวประสบอุบัติเหตุรถตกข้างทางระหว่างทางไปช่วยผู้ประสบภัย น้ำท่วมที่อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย โดย เฟซบุ๊ก ของซุงศตาวินค่ะได้โพสต์ภาพ พร้อมระบุข้อความว่าอัปเดตเบื้องต้นจากเมย์นะคะ ซุงประสบอุบัติเหตุรถตกข้างทางระหว่างทางไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่โพนพิสัย ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลแล้ว เดี๋ยวจะมาอัปเดตอาการให้เรื่อยๆนะคะ โดยมีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้กันอย่างล้นหลามเลยล่ะค่ะ ล่าสุดซุงก็ได้โพสต์ข้อความอัปเดตล่าสุดว่า ผมปลอดภัยครับ ช้ำเล็กน้อยขอบคุณพี่ๆกู้ภัย หมอพยาบาลทุกท่าน ขอโทษที่ทำให้ต้องมาเสียเวลากับผมด้วยครับ รถกระบะผมที่เพิ่งซื้อมาเป็นรถออฟโรดยกสูงล้อใหญ่ บวกกับด้วยบรรทุกของหนักนมน้ำอาหารสัตว์ ถุงยังชีพ ทำให้รถมีน้ำหนักเยอะเกินไป ระหว่างเข้าอำเภอโพนพิสัยพวงมาลัยสะบัด รถเกิดอุบัติเหตุเสียหลักลงข้างทางครับ ขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกคำเป็นห่วง ผมและทีมจากนี้จะระมัดระวังให้มากขึ้นครับ